มาครับวันนี้ก็จะพามาอัปเดตในส่วนของ Fortuner ตัว Legender กันหน่อยนะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเป็นตัวขับสองหลุดจองนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เนาะลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับเสียดายมากนะครับก็รอเจ้าของคนใหม่ละกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเป็นตัวขับสองใครคิดว่าตัว Sigma โฟร์ มันไม่ได้ตอบโจทย์นะครับคันนี้ก็ได้พี่ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แสนสองราคาดีนะคันนี้นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่านั้นออปชั่นครบๆครับตัวสีขาวหลังคาดำเลยพี่นะครับเรื่อง warranty มีให้แน่นอนนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าลูกค้าพบผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือใครที่เคยดูเพชรยนต์มานะครับเราจะเก่งเรื่องคุณภาพรถอยู่แล้วนะครับเกรด A รางวัล warranty เรามีให้ดูแน่นอนนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านหรือใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเรื่องรถ Fortuner m i X นะครับบอกเลยว่าอัปเดตไวสุดก็จะเป็นในส่วนของรวมๆนะครับที่อยู่เต็นท์เพชรยนต์นะครับใครที่เป็น เอฟ ซี เพชรยนต์นะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นช่องส่วนตัวของผมเองนะครับเรื่องคุณภาพไว้ใจได้แล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์อยากได้ราคาจบแบบซื้อสดนะแบบจบแบบเน็ตๆอยากได้ราคาแบบว่าโอ้ยมานะครับคุณแมนชัดเจนสุดแล้วนะครับเรื่องความชัดเจนไว้ใจผมได้เลยพี่นะครับก็มีการตรวจรถทุกคันให้ฟรีนะครับแล้วก็ประกันให้ด้วยนะ warranty ให้ด้วยแล้วกันนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับรถทุกคันเป็นรถคัดเกรดทั้งหมดนะครับเราขายแต่รถเกรด A เท่านั้นนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มแน่นอนพี่นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Legender นะครับตัว สองจุดแปด นะครับเป็นตัวขับสองนะครับหรือ Two Wheel Drive นะครับตัวนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แสนสองราคาที่ผมขายนะครับถูกด้วยนะนะครับถูกนี่หมายถึงในในส่วนของราคาเกรด A นะนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนครับอ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนนะก็หลุดจองนะครับจากลูกค้าผมเองนี่แหละนะครับก็ลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับโดนปรับดาวนะครับโดนปรับดาวเยอะมากนะครับลูกค้าเขาไม่ไหวนะครับก็รอเจ้าของคนใหม่นะครับเครดิตดีๆรายได้เป็นสองเท่าของ อ่าค่างวดนะครับก็สามารถฟรีดาวได้เลยนะครับคือผมดันเต็มที่นะผมดันเต็มที่บอกเลยว่าไม่ได้อะไรยังไงเพราะว่าผมมีสถาบันการเงินมากกว่าสิบสถาบันนะครับลูกค้าไปธนาคารหลักไม่ได้ผมก็มีธนาคารรองไปรองไม่ได้นะผมก็มีในส่วนของตัว leasing ให้ด้วยนะครับก็มีให้เลือกสิบสามสถาบันการเงินครับอืมนะเรามาชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัว Legender นะครับเครื่องยนต์ตัว สองจุดแปด นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับโคมไฟสวยใสนะครับคันนี้ผมเคยรีวิวแล้วไปรอบนึงนะวันนี้ก็มาอัปเดตให้หรือคนที่ยังไม่เคยดูช่องผมแล้วกันนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะโลโก้นะครับตรงด้านหน้าของเขามันจะไม่ใช่โลโก้เปล่าๆนะครับจะมีในส่วนของอะคริลิก นะครับที่ครอบด้านหน้าอีกนะครับสวยใสมากนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังที่เป็นของ Legender เลยนะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่ง นะครับแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบมีให้แล้วเรียบร้อยพี่ นะครับป้ายทะเบียนนะแปดสี่สี่เจ็ดเท่านั้นนะครับนี่ครับตัวโคมไฟสวยใสเลย นะครับไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี สีขาวนะครับครบจบเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองด้านหลังห้าเลยนะ ถ้าเป็นถ้าเป็น Leader เนี่ยด้านหลังแค่สี่นะแต่ครั้นี้ความปลอดภัยเขาจัดเต็มอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Legender เลย Leader ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบยี่สิบ เป็นล้อแม็กของแท้เลยนะ อันนี้ผมแนะนำลูกค้าหน่อยนะครับคือมีลูกค้าผมซื้อ Legender ไปนี่แหละ นะครับเขาเอาไปเขาเอาไป turn เอาไป turn ล้อแม็กแล้วอยากกลับมาใส่ล้อเก่านะครับมูลค่าตลาดนะวงละหมื่นนะครับไม่รวมยางนะสี่ล้อสี่หมื่นครับราคามือสองนะครับ ผมแนะนำนะครับไม่ต้อง turn เก็บล้อแม็กเก่าไว้นะครับซื้อล้อแม็กใหม่มาใส่ถ้าอยากกลับมาเปลี่ยนใช้หรือมาใช้งานนะครับก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ นะครับเสียตังค์แค่ซื้อล้อแม็กใหม่แค่นั้นพี่นะครับแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของ Legender ก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างใหม่นะครับเป็นตัวคอยโช้คสปริงแดงนะครับอืมแล้วก็ปีกนกอิสระนะครับวงเลี้ยวแคบขึ้น นะครับก็ไม่ต้องตีโค้งไกลๆนะแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดก็อยู่ในสภาพดีหลังคาเป็นสีดำนะครับได้คันสีขาวหลังคาดำด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นในส่วนของสีดำเหมือนกันนะครับมีกล้องในตัว ครบแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับผมก็ขับอยู่นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถส่วนตัวผมเองนี่แหละ feel ในการขับเป็นยังไงคุณแมนอันดับแรกเลยคือเท่มาก ถามว่าช่วงล่างถ้าเอาไปเทียบกับ มิว เอ็กซ์ นะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างมากนะครับสำหรับ Legender นะครับเพราะว่าคอยสปริงเป็นคอยใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นคอยช่วงล่างเป็นของ Legender เลย นะครับของ จี อาร์ มามันก็เป็นคอยแบบ เป็นตัวโช้คโช้คหลังแก๊สนะนุ่มมาก นะครับมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่เป็นที่เป็นที่เป็นตัวสปริงดำที่เราเคยเห็นกันนะมันจะออกแข็งๆด้านหน่อยแต่รถที่เขาทำมามันเป็นรถเจ็ดที่นั่ง นะครับเหมาะสำหรับเจ็ดที่นั่งจริงๆคือเจ็ดที่นั่งแล้วมีของมีอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่านุ่มมาก นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยก็ให้มาที่ห้าตำแหน่งนะครับกล้องถอยก็ชัดเลยนี่ครับ สองจุดแปด Legender เนาะ ฝั่งนี้นะครับลูกค้าเขาติดตั้งในส่วนของตัว เพจ Sigma โฟร์ มาให้ นะครับแต่มันไม่ใช่ขับสี่นะมันไม่ใช่ Sigma โฟร์ นะครับเขาไปซื้อเพิ่มมาติดเอง นะครับก็ทำเหมือนเป็นแบบตัวท็อปเลยนะ นะครับนี่ด้านหลังไฟวิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็กระจก ประตูนะครับเป็นระบบไฟฟ้ามีในส่วนของ kick sensor ให้นะครับแล้วก็ด้านหลังสีสวยนะครับนี่ด้านบนเขาจะเป็นโทนดำนะครับ นี่ดูแลทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนี่สวยมากนี่ครับหัวน็อตนี่สวยมาก นี่ครับครบจบเลยนะคันนี้ผมน่าจะได้เปลี่ยนฟิล์มด้านหลังให้นะครับมันเสื่อมสภาพแล้วตรงไหนมันไม่ดีผมเปลี่ยนให้นะครับลำโพงมีให้ด้านหลัง เครื่องเล่นของ เจ บี แอล นะครับเครื่องเล่นเป็นของ เจ บี แอล นะนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะแล้วก็ในส่วนของฝั่งเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนแก้มนะครับประตูหลังประตูหน้าแก้มหน้านะครับสีขาวเดิมรอบคันนี่คือสีขาวมุก นะครับสีขาวมุก พี่ผมอยากได้ขาวเดิมขาวเดิมมันไม่มีนะเขาทำเป็นขาวมุกมาเลย นะพี่แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของนี่ครับเต้ารับไฟบ้านนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์มีให้แล้วก็ ยู เอส บี มีมาให้นะครับแล้วก็เบาะนะครับเป็นสีแดงตัดดำไอสีดำตัดแดงนะครับ มันก็แตกต่างจาก ที อาร์ ดี อยู่นะตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัว ที อาร์ ดี ปี สองพันยี่สิบ จะเป็นสีแดงตัดตัดดำ นะครับมันก็เป็นถ้าเป็นถามว่าตัว ที อาร์ ดี มันเป็นตัวต้นแบบแหละนะของ Legender นะครับของ Legender พอล้อแม็กนี้ก็ขอบ ยี่สิบ แต่ผมชอบล้อแม็กของเขานะตัว ที อาร์ ดี ตัวนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็น Full Option แล้วเรียบร้อยนะครับ Paddle Shift นะครับแล้วก็ตัว Cruise Control ล็อกความเร็วมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับนี่ผมให้ดูก่อน นี่ครับเครื่องเล่นก็เป็นของ เจ บี แอล นะครับฝั่งนู้นก็มี นะครับระบบตรวจจับนอกเลนนะครับมีให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับหน้าจอใหม่ แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับระบบ T-Next ของ Toyota นะครับแล้วก็จุดชาร์จพี่นี่เลยนะ อ่านะครับสวยๆเลยนะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยขออนุญาตแป๊บนึงนะครับมาต่อกันเลยนะครับขออภัยเนาะมีลูกค้าโทรเข้ามานะครับก็ถือว่าสวยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นหมวด Eco Normal นะครับหมวด Sport กันล้อฟรีเนาะมีมาให้แล้วนะครับลายไม้ก็เป็นลายไม้แบบนี้เลยนะครับพรีเมียม นี่ครับ Charlotte Voyager นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยนะพี่ นะครับคันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ ครับมาชมเครื่องยนต์กันเลยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับสำหรับคันนี้ก็แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้านะครับโอ้โหแรงม้าข้ามสองร้อยแล้วครับ นะครับ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยแค่แบบว่าร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบนี่ก็ถือว่าเยอะนะแต่แรงม้าก็ข้ามไปแล้วนะครับได้เครื่องยนต์อัตราการเร่งดีแน่นอนนะครับรหัสเครื่องก็เป็นรหัสเครื่องนะครับนี่ครับ หนึ่ง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี นะครับแบตเตอรี่มีการตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆมีการเปลี่ยนถ่ายให้อยู่แล้วนะครับคานด้านหน้าร่องการใช้งานนะครับมีเห็นได้ชัดเลย นะครับก็ถือว่าสวยนะนี่ครับหัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ ไม่เคยโดนแงะ นะครับซื้อรถมือสองเลือกเต็นท์ดีๆพอพี่นะครับรถทุกวันนี้นะครับ หลุดมาจากป้ายแดงเยอะมากนะครับผ่อนไม่ไหวกันมั่งนะครับโอ้โหนะก็ถือว่าสวยเลยนะเลขไมล์ก็ถามว่ามันเหมาะสมกับราคาไหมเหมาะสมแน่นอนเพราะว่าถ้ามาเลขไมล์หลักหมื่นราคาก็จะขึ้นไป ห้าหมื่น หรือหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนประมาณนี้นะเพราะว่าราคาตลาดอยู่ประมาณนี้แหละนะครับไม่เกินหนึ่งล้านสองแสน นะครับก็สุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ